ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหน่งอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รีวิวคือกุญแจ Honda นะครับ คือลูกค้ามีกุญแจนะครับ แต่ว่าเสียบเข้าออกลำบากนะครับ เสียบเข้าไม่ได้เลยนะครับ เป็นที่สวิตช์นะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test ดอกกุญแจใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเซตดอกใหม่ให้ แล้วก็แก้ไขภายในนะครับ ลองหมุนปกติจะเสียบไม่เข้านะครับ เสียบยากๆแล้วหมุนไม่ค่อยไปนะครับ ตัวนี้เราแก้ไขให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หมุนสะดวกนะครับ เสียบเข้าเสียบออกสะดวก อาการนี้ไม่ต้องตกใจครับ นะฮะถ้าเป็น Honda เนี่ยเป็นทุกคันครับ นะเป็นการเสื่อมของอายุการใช้งานของไส้กุญแจนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ไขคล่องนะครับ ลื่นปื๊ดรับประกันให้ 1 ปีนะครับ นะซ่อมแก้ไขที่ร้านสมาร์ทคีย์ช่างเหน่งนะครับ ร้านนะครับ อยู่ติดกับย้อภูไทยนะครับ เยื้องๆกันก็จะเป็นนะฮะ เดอะพิซซ่ามองเห็นไหมครับ นะครับ โทรไลน์ก็ 0924694263 092 492 0924694263 นะครับ พอดีมีโทรศัพท์เข้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ